Xiaomi 12 Pro เวอร์ชัน Global จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 และการชาร์จที่เร็วถึง 128 วัตต์ มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ความคมชัดมากถึง 2K+ เลยทีเดียวครับ realme 9 Pro 5G หลุดสเปคบวกราคาในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 7,500 บาท ผิดคาดเหมือนกันนะเนี่ย มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 695 5G หน้าจอ Refresh Rate 120Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์เลยทีเดียวครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Xiaomi และ realme ซึ่งทั้งสองรุ่นมีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารกันนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Xiaomi ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ในประเทศจีนไปทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันครับได้แก่ Xiaomi 12 12X และ 12 Pro ครับ ซึ่งมีรายงานมาว่าตลอดการที่ Xiaomi มีการวางแผนนำเสนอสมาร์ทโฟนเรือธงของเขาและมีการเปิดตัวในประเทศจีนไป และมีแผนที่จะวางจำหน่ายทั่วโลก หรือที่เขาเรียกย่อๆว่า Global ซึ่งล่าสุดนะครับมีสเปคในเบื้องต้นของ Xiaomi 12 Pro และเวอร์ชัน Global ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับสมาร์ทโฟน Xiaomi 12 Pro เวอร์ชัน Global รหัสโมเดล 2201122G ได้ปรากฏบนผลทดสอบประสิทธิภาพนะครับการทำงานหรือ Geekbench พร้อมกับเปิดเผยเห็นถึงสเปคจุดเด่นบางส่วนนะครับโดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 แล้วก็มีความเร็วนะครับในการประมวลผลสูงสุดถึง 3 GHz โดยทำงานควบคู่กับ RAM 12 GB Android 12 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวได้ปรากฏอยู่บนฐานข้อมูล HTML5 นะครับแล้วก็ FCC ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญนะครับของการวางจำหน่ายจริง และหมายความว่า Xiaomi 12 Series ในเวอร์ชัน Global นั้นอาจจะเปิดตัวในไม่ช้านี้ก็ได้ครับ ในส่วนของสเปคด้านอื่นนั้นตามรายงานระบุว่า Xiaomi 12 ในเวอร์ชัน Global จะมีสเปคที่คล้ายคลึงกับในโมเดลที่วางจำหน่ายในประเทศจีนทุกประการ โดยในรุ่นของ Xiaomi 12 Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ครับ ขนาด 6.73 นิ้วความละเอียด 2K+ พร้อมกับกล้องถ่ายภาพนะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 3 ตัว และกล้องในส่วนของกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ไปจนถึงแบตเตอรี่ 4,600 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ 120 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ด้วย แต่จะเปิดราคาวางจำหน่ายเนี่ยเท่าไหร่นะครับ และจะมีการนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยด้วยหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากความถี่ของข่าวหลุดนะครับในช่วงที่มีการคาดการณ์ว่า realme 9 Pro นั้นจะมีการเปิดตัวเป็นทางการในไม่ช้าแน่นอน ล่าสุดก็มีข้อมูลที่บ่อยแล้วก็มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวราคาของตัว realme 9 Pro 5G ครับ สื่อในต่างประเทศโพสต์ทาง Twitter ในแหล่งข่าวหลุดที่ประเทศอินเดียได้มีการเปิดเผยถึงสเปคของ realme 9 Pro 5G บน Twitter โดยระบุว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 6.59 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz และชิปเซ็ต Snapdragon 695 5G ให้ RAM แบ่งเป็น 3 รุ่น 4 6 และ 8 ครับ หน่วยความจุภายใน 128 กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล 8 ล้านและ 2 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลมาพร้อมกับระบบ Android 12 ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 33 วัตต์ นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดราคาเริ่มต้นนะครับออกมาด้วยอยู่ที่ประมาณ 17,000 รูปีหรือประมาณ 7,500 บาทครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทราบและการยืนยันในเรื่องของสเปคในข้างต้นนะครับ เมื่อพิจารณาสเปคและราคาคร่าวๆแล้วเนี่ยถือว่าราคาก็น่าจะมากกว่านี้พอสมควรนะครับ ก็ต้องมารอดูกัน ว่าเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ย และมีความแน่นอนในเรื่องของราคามากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับ ตอนนี้เรามีวางขายสินค้าต่างๆนะครับใน Shopee แล้วสนใจก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ สวัสดีครับ และนี่คือร้านของเรานะครับใน Shopee ชื่อว่าพรประสิทธิ์ซุปเปอร์ค้าส่ง สามารถค้นหาเป็นภาษาอังกฤษคำว่าพรประสิทธิ์ได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าร้านเราเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าท้ายคลิปเนี่ยผมจะมี QR code นะครับ สามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปดูร้านของเราก็สามารถทำได้นะครับ ภายในร้านของเรามีสินค้าวางขายมากมายนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนมนะของกินนะครับ ของใช้ผ้าอ้อมก็มีนะครับ สบู่ต่างๆ มีค่อนข้างครบเลยนะครับ อันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับที่ ยอดนิยมนะครับ ก็คือตัวแหนมครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีแหนม 2 ตัว โดยแหนมตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 45 บาทได้ถึง 10 แท่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยยอดขายถึง 1,800 กว่าชิ้นเลยนะครับ และอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจก็คือตัวขนมเปี๊ยะไก่หยองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันนะครับ ลงไม่กี่อย่างเองเนาะ ลงไม่กี่วันก็สามารถที่จะทำยอดขายได้เยอะแล้วนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ และที่แนะนำก็คือกล่องสุ่มครับ วันนี้มีสินค้ากล่องสุ่มที่เป็นของกินด้วยนะครับ ใครไม่อยากรู้ว่า คนไหนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรดีอย่างเงี้ยครับ ก็ส่งออเดอร์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นขนมเป็นของกินต่างๆเนี่ยกลับไปให้นะครับในราคาเพียงแค่ 199 บาทนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และสำหรับใครนะครับที่อยากได้ของเล่นไปฝากน้องๆนะครับ ที่ บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งออเดอร์ได้เรามีกล่องสุ่มของเล่นนะครับ หลายรายการเลยทีเดียว นี่กล่องสุ่มของเล่นของเรานะครับ มีของเล่นที่แบบมูลค่าเยอะกว่าที่สุ่มอีกนะ กล่องสุ่มเรามูลค่า 199 นะครับ แต่ของเล่นเนี่ยเรียกได้ว่า มูลค่าเยอะกว่าแน่นอนนะครับ สามารถที่จะสุ่มออเดอร์กล่องสุ่มของเล่นได้แล้วนะครับ เราก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มีสินค้าในกลุ่มของแลคตาซอยน้ำปลาร้าต่างๆนะครับ ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน ผงซักฟอกข้าวสารนะครับ มีจำหน่ายครบถ้วนเลยนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนนะครับ หรือสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Shopee ได้ด้วยนะครับ และเหมือนเขามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ 149 บาทเนี่ยเขาก็จะมีฟรีค่าจัดส่งด้วยสำหรับใครนะครับที่ รับคูปองจากทาง Shopee มาแล้วนะครับ และนี่เป็นสินค้าโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกติเนี่ยของซอสแม็กกี้ 100 มิลลิลิตรนะครับ ปกติอยู่ที่ 18 บาท ลดเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสินค้ากล่องสุ่มอีกอันหนึ่งก็คือสินค้าในกลุ่มของ IT นะครับ เราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้หูฟังไร้สายนะครับ อุปกรณ์ IT ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีเหมือนกันลำโพงนะครับ มีครบถ้วนเลย สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ และ Shopee ของเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้แล้วในวันนี้นะครับ สินค้าจะทยอยอัพไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มีกว่า 60 รายการแล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้ว มีทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย หรือใครที่หาร้านไม่เจอนะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะ inbox สอบถามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย